การลดเครดิตเทอมหรือต้องจ่ายสดเนี่ยสำหรับธุรกิจร้านอาหารแล้วก็ SME เล็กๆเนี่ยก็มีผลกระทบอยู่นะครับต้องบอกว่านี่คือสัญญาณนะของการขาดความเชื่อมั่นของคู่ค้าที่กำลังหายไปนะครับพอเครดิตเทอมลดนะร้านที่เคยหมุนสต็อกด้วยเครดิตนะจะหมุนไม่ทันแล้วก็อาจจะเรียกว่าเริ่มมีปัญหาได้นะครับผลกระทบชั้นที่สองก็คือลูกหนี้รายเล็กๆจะโดนขอจ่ายสดมากขึ้นตอนนี้หลายๆธุรกิจถูกลดเครดิตเครดิตเทอมลงนะครับสั้นลงนะครับลูกค้าใหม่ๆเนี่ยนะแทบไม่ให้เครดิตแล้วนะก็ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว <laughs> ไม่มีลูกค้ารายไหนที่ดีลกันใหม่ครั้งแรกๆแล้วซัพพลายเออร์เขาจะให้เครดิตไม่มีอยู่แล้วนะครับธุรกิจอสังหาก่อสร้างนะครับค้าส่งค้าปลีกถูกเข้มงวดขึ้นนะแล้วก็ลดวงเงินเครดิตเทอมนะครับแล้วบางครั้งต้องมีการมัดจำเพิ่มก่อนที่จะส่งของอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับส่วนการลดเครดิตเทอมหรือต้องจ่ายสดเนี่ยสำหรับธุรกิจร้านอาหารแล้วก็ SME เล็กๆเนี่ยก็มีผลกระทบอยู่นะครับต้องบอกว่านี่คือสัญญาณนะของการขาดความเชื่อมั่นของคู่ค้าที่กำลังหายไปนะครับพอเครดิตเทอมลดนะร้านที่เคยหมุนสต็อกด้วยเครดิตนะจะหมุนไม่ทันแล้วก็อาจจะเรียกว่าเริ่มมีปัญหาได้นะครับผลกระทบชั้นที่สองก็คือลูกหนี้รายเล็กๆจะโดนขอจ่ายสดมากขึ้นนะก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะที่รายเล็กๆหรือรายเพิ่งไม่รู้จักหน้าค่าตาเขาก็ต้องขอเครดิตเทอมสั้นเขาจะให้เครดิตเทอมสั้นๆหรือต้องจ่ายสดอยู่แล้วมีลูกค้าผมอยู่รายนึงแกจะโทรมาหาผมเสมอเลยนะหกเดือนทีสามเดือนหกเดือนโทรมาทีแกขายสินค้าอะไรผมจำไม่ได้ละแต่แกเนี่ยทำมาหากินง่ายมากนะผมบอกว่าเฮ้ยพี่แม่งโคตรโชคดีเลยว่ะคือเขาทำมาหากินแบบจากคนต้นทางแล้วเขาก็ไปขายของเก่งพอเขาขายได้เขาก็สั่งของตามออเดอร์เลยนึกภาพไหมขายได้สั่งของตามออเดอร์แล้วก็ไปส่งของแล้วก็เก็บเงินสดแล้วไอ้ตรงเนี้ยให้เครดิตด้วยนะเขาก็มาถามผมว่าพี่ผมมีวงเงิน OD อยู่เนี่ยผมไม่ได้ใช้เลยเนี่ยผมผิดไหมบอกไม่ผิดเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณน่ะไปซื้อเครดิตนะแล้วคุณไปขายสดนะคุณไม่จำเป็นต้องมี OD แต่ถ้าเกิดไอ้กรณีแบบเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะคุณเหลือเงินสดไว้หมุนด้วยซ้ำถูกไหมนึกภาพออกไหมเมื่อขายของไปล้านนึงแล้วก็ไปซื้อของมา แปดแสน เนี่ยกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะซื้อของ แปดแสน ได้เครดิตหนึ่งเดือนนะสั่งของมาเอาของไปส่งได้เงินมาหนึ่ง หนึ่งล้านอีกอีกประมาณหนึ่งเดือนถึงค่อยเอาเงิน แปดแสน ไปให้อ่ะคุณมีเงินหมุนอยู่หนึ่งล้านอ่ะนะถ้าคุณไม่มีวินัยมากพออ่ะคุณจะเอาเงินหนึ่งล้านไปทำปู้ยี่ปู้ยำ <laughs> ก่อนที่จะต้องไปจ่ายเขาหนึ่งเดือนนะอย่าทำนะหรือบางคนเนี่ยแปลว่าธุรกิจของพี่คนเนี้ยไม่จำเป็นต้องมี OD เลยถูกไหมแต่ถ้าเกิดมี OD แล้วดันทะลึ่งมีวงเงิน OD เต็มอีกอันนี้ถือว่าผิดละเพราะว่าวงจรธุรกิจหรือ structure financial structure ของเขาเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้เงินทุนหมุนเวียนอะไรเลยนะครับแต่ถ้ามีไว้เหตุฉุกเฉิน OD มันก็เป็นไปได้ แต่ว่าเนี่ยมันจะเป็นโครงสร้างแบบเนี้ยนะครับแต่ว่าตอนนี้ไอ้ธุรกิจอย่างพี่คนนี้แกจะโทรมาถามผมเสมอว่าเฮ้ยตอนนี้ผมมีงั้นมีงี้พี่โอ้ผมยังแข็งแรงทางการเงินอยู่ไหมผมก็ขอขอขอดูข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ SME รายเล็กๆเนี่ยเราต้อง เรียกว่าตรวจสุขภาพตัวเองเสมอนะครับตรวจสุขภาพตัวเองเสมอสุขภาพทางกิจการธุรกิจนะเออแต่สุขภาพร่างกายตัวเราเองเราก็ต้องตรวจอยู่เหมือนกันนะ เออนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้เราต้องบริหารจัดการดีๆเพราะว่าเครดิตเทอมเนี่ยจะโดนหั่นไปค่อนข้างเยอะหรือซื้อสดๆเท่านั้นทีนี้มันก็จะมีข่าววันนี้นะครับมันก็จะมีมีผลกระทบภาพรวมภาพย่อยยังไงบ้างนะครับอ่ะภาพรวมเนี่ยก็คือ ธุรกิจหลักๆรายได้ลด หนี้เพิ่ม นะหนี้เพิ่มแต่จริงๆหนี้เพิ่มมันเพิ่มไม่เยอะแล้วล่ะเพราะว่า มันกู้ไม่ได้ละนะไงก็กู้กันไม่ได้นะแต่ว่าเครดิตเครดิตเทอมสั้นลงนะตอนนี้เศรษฐกิจประเทศไทยเข้าสู่โหมดป้องกันตัวเอง <laughs> นะกูขายไม่ได้กูต้องไม่เจ็บตัวไว้ก่อนนะครับผลกระทบมันจะมีอยู่สามระดับนะครับก็คือระดับเจ้าของธุรกิจเนี่ยก็คือ เงินหมุนเริ่มหายสภาพคล่องเริ่มฝืด นะครับลูกหนี้จะเจอเจ้าหนี้บีบบีบหนักเลยนะ อ่าส่วนใครที่เป็นนักลงทุนตอนนี้ในตลาดหุ้นก็หุ้นขึ้นมาตั้งแต่ช่วงรบกับเขมรเนี่ย <laughs> งงมากเลยนะเออเพราะว่าเงินฝรั่งมันไหลเข้านะเงินบาทตอนนี้แข็งโป๊กเลยนะครับเป็นนักลงทุนก็ต้องจิ้มดูแล้วกันนะแต่สำหรับผมเนี่ยถ้าเกิดใครจะลงทุนอะไรก็เล่นหุ้นบริษัทใหญ่ๆไว้ก่อนชัวร์กว่านะบริษัทเล็กๆแม่งสร้าง story กันเยอะนี่ก็คือข่าววันนี้นะครับเป็นข่าวที่ผมเอามาเล่าให้ฟังว่าบริษัทขนาดใหญ่นะเริ่มได้รับผลกระทบคือยอดขายเริ่มลดลง นะครับส่วนบริษัท ขนาดใหญ่ที่ยอดขายลดลงเนี่ยเขาก็กู้แบงค์น้อยลงนะครับแล้วก็ไปออกหุ้นกู้กันมากขึ้นแต่ในการออกหุ้นกู้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะออกหุ้นกู้เพื่อไปปิดหนี้เก่าเป็นการหมุนหนี้เหมือนกับ คนธรรมดาทั่วไปอย่างเราๆเหมือนกันนะบริษัทใหญ่ๆเขาก็ทำเหมือนกันนะตอนนี้ก็หมุนหนี้เก่า หมุนหนี้ใหม่ไปจ่ายหนี้เก่าส่วนภาพผลกระทบกับ SME รายย่อยก็คือ ซัพพลายเออร์เริ่มหั่นเครดิตนะสั้นๆยาวๆไม่มีละมีแต่สั้นๆหรือบางรายก็ไม่ให้เลยนะนะไม่ให้เลยบางรายก็ต้องจ่าย ไม่ใช่ว่า คือจะสั่งของเนี่ยต้องจ่ายมาก่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไหมเอ่อต้องจ่ายก่อนส่งด้วยซ้ำนะบางรายนะแล้วพอถึงเวลาไปส่งค่อยมาจ่ายสด นะก็ว่ากันไปหรือบางรายก็ต้องจ่ายสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนี่คือผลกระทบภาพรวมทั้งหมดนะของข่าววันนี้ที่ผมเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟัง